โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นเกม ตุ๊กตาล้มลุกนะครับเกมตุ๊กตาล้มลุก พี่จะให้ทุกคนแบ่งกลุ่มเป็น กลุ่มละ4คน4คนแล้วจะมีคนที่1ใน4นั้นจะมีคน1คนที่เป็นตุ๊กตา แล้วก็3คนจะเป็นคนที่ผลักตุ๊กตานะครับคนที่เป็นตุ๊กตามีหน้าที่อย่างเดียวคือไปตามแรงผลักของเพื่อนปล่อยฟรีเลยนะครับไม่ต้องไปขืนแรงแล้วก็คนที่เป็นคนผลักตุ๊กตามีหน้าที่ผลักแล้วก็ save เพื่อนให้ดีที่สุดนะครับห้ามให้เพื่อนได้รับบาดเจ็บโดยเด็ดขาดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้แบ่งกลุ่มเลยนะครับกลุ่มละ4คนนับเลย1 2 3 4ไม่ครับพี่ฟอร์ดมาเลยครับฟอร์ดมาเลย
ที่นี่ได้ไหม
ได้ไหมได้กลุ่มละ4ไหมหรือว่าเอาเป็นกลุ่มละ5คนก็ได้3กลุ่มกลุ่มละ5คนเหมือนเดิม มา3กลุ่มกลุ่มละ5คนเหมือนเดิม นะครับก็3กลุ่มกลุ่มละ5คนคนผลักตุ๊กตาก็จะเป็น4คนนะครับคนที่5ก็จะเป็นตุ๊กตาทีนี้ให้ตกลงกันว่าใครจะเป็นตุ๊กตาก่อน <laughs> ทีนี้ <laughs> อะไรยังแยกไม่ได้ใครฟอร์ดเหรอ
พี่บอด
อันนี้ก็ฟอร์ดเหมือนกันต้องรับให้ได้นะทีนี้ให้พวกเรา ล้อมตุ๊กตาไว้นะครับล้อมตุ๊กตา ขยับมานิดนึงขยับมานิดนึง โอเค นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคนที่เป็นคนผลักตุ๊กตาต้องดูแลเพื่อนดีๆห้ามให้เพื่อนได้รับบาดเจ็บเด็ดขาด นะครับคนที่เป็นตุ๊กตาปล่อยฟรีเลย โอเคพร้อมยัง <laughs> เห็นไหมเห็นไหม ต้องดูแลดีๆโอเคเดี๋ยวให้ทำสมาธินะครับให้ทุกคนทำสมาธิ ห้ามให้เพื่อนได้รับบาดเจ็บเด็ดขาดนะครับ โอเคพร้อมยัง พร้อมแล้วตุ๊กตาให้ตุ๊กตาหลับตาดีกว่านะครับตุ๊กตาหลับตาดีกว่า โอเคพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ <laughs> จับสองมือจับสองมือเลย ช้าๆเอาช้าๆ
มึงไหวแล้วมึงไหว ไหว สบาย
ไม่ต้องไปจับติดกันนะคือปล่อยให้หลุดมือไปเลย <laughs> แบบนั้นแหละ <laughs> ทำตัวแข็งๆไว้ทำตัวแข็งไว้นะครับ ไม่ต้องไปจับทุกคนนะครับจับแค่คนผลักก็พอ ใช่แบบนั้นแหละ <laughs> โอเคโอเคนะครับโอเคปรบมือ มาเป็นวงกลมเหมือนเดิม เกมนี้ ฝึกอะไรบ้าง
ความเชื่อใจ
ความเชื่อใจ ความไว้วางใจความแข็งแรงของคนผลักนะครับแล้วก็อะไรอีก
ความเป็นอัมพาตของ
<laughs> ความสามัคคีนะครับ
ความสามัคคี ไหวพริบ
ไหวพริบ <laughs> สามัคคีคือพลังครับโอเคปรบมือให้กับเกมตุ๊กตาล้มลุกครับ